สวัสดีเพื่อนนะคะกลับมาอยู่กับพี่นันช่องชีวิตติดเทรด ก็วันนี้เป็นวันที่ 2 ในการปั้น 20 เหรียญของเรานะคะ จากคลิปแรกพี่นันทำไว้อยู่ที่40 กว่าเหรียญเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่เราจะมาปั้น ไปต่อกันว่า จะสามารถทำได้กี่เหรียญกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบวิธีการเทรดแท่งเทียนหรือเทรด binary แบบนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามช่องชีวิตติดเทรดไว้ด้วย เพื่อที่จะมาพัฒนาแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ใน วิธีการเทรดของเพื่อนนะคะ ถ้ามีอะไร อัปเดตใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปลุยวิธีการเทรดปั้น 20 เหรียญวันที่ 2 กันนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่นันด้วยนะว่าพี่นันจะสามารถ ปั้นไปได้ไกลแค่ไหนเนาะ เพราะว่า มันยากมากๆในตลาด OTC นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ ไปลุยกันเลย ไป
โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกัน ในวันตลาด OTC วันเสาร์นะคะ มาเจอคู่นี้สวยงามนะคะ รอให้มันยกตัวขึ้นนิดนึง แล้วพี่นันก็จะเข้าออเดอร์นะคะ ถึง MA5 ไหม รอให้ถึง MA5 โอเค ขึ้นไปไม่ถึงนะคะ พี่นันเห็นว่ามันน่าจะลงมา เพราะว่า แท่ง แดงก่อนหน้าเขา ปิดมาค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ แท่งถัดมาเป็นแท่งสีเขียวเนาะ มันไม่สามารถขึ้นไป ได้ เกินครึ่งของแท่งสีแดงนะคะ ทำให้คิดว่า มันน่าจะลงนะ บวกกับเส้น MA5 ตัดแดงใหญ่ลงมาอยู่เนาะ ยังตัดแดงลงมา พี่นันก็เลยเข้าออเดอร์ไปนะคะ โอเค ไม้นี้ก็ชนะไปนะคะ indicator บอกว่ากำลังจะตัดขึ้นนะคะ Stochastic ข้ามไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเลือกก่อนว่าคู่ไหนเทรดได้บ้าง คู่นี้พี่นันตีเส้นเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเอาเส้น trend line ออกไปก่อนเนาะ จะได้ไม่งง ตีเอาไว้ ตีไว้นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ ที่เขายังไม่ได้เป็น ไซด์เวย์ตรงนี้นะคะ คิดว่ากราฟน่าจะวิ่งกลับขึ้นมาหาเส้นแนวต้านตรงนี้นะคะ แล้วก็คิดว่า น่าจะรอเล่นตรง แนวต้านตรงนี้นะคะ รอให้มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นมาตรงนี้นะคะ แนวต้าน ใส่ยอดเงินเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราดูคู่อื่นไปเรื่อยๆนะ คู่นี้น่าสนใจนะคะ ลงมาได้ สักพักหนึ่งแล้ว น่าจะถึงแนวรับตรงนี้ได้ แล้วก็ เขาน่าจะผลักราคาขึ้นไปแหละ น่าสนใจ น่าสนใจ ถ้าปิดเขียวก็น่าจะซื้อขึ้นต่อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดปิดแดงก็ ข้ามไปก่อนนะ โอ้โห ลงมาเป็นแดงแบบนี้ ข้ามก่อนนะคะ ดูคู่ คู่นี้ มีสัญญาณกลับตัวแล้วนะคะ มีแท่ง rejection เป็นสีแดงลงมาแล้วก็ ติดแนวต้านที่เราตีเอาไว้ด้วยเนาะ เดี๋ยวไม้นี้พี่นันจะรอให้มัน ยกขึ้นมาอีกนิดนึงไหม ยกอีกนิดนึงจะเข้าอีก โอ้ถ้าเข้าไปก็ได้ที่เดิมแล้วเนี่ย ได้ในตำแหน่งเดิมนะคะ มีสัญญาณการกลับตัวของ พินบาร์เล็กๆนะคะ ด้านบนนะคะ บ่งบอกว่ามีการกลับตัวแล้ว พี่นันก็เลยเข้าออเดอร์ในจังหวะนี้นะคะ ในตำแหน่งของแนวต้านด้วย โดยส่วนมากการกลับตัวในรูปแบบนี้ก็จะ มีความแม่นยำมาก มากมากนะคะ ก็เลย จะมารอเล่นในตำแหน่งนี้ ถ้าเกิดใครเห็นใน ที่พี่นันเอาลงก็จะมีแต่ส่วนตำแหน่งนี้นะคะ ในแนวต้าน โอเค ชนะไป MA5 ยังไม่เอาหัวลงนะ ยังชี้ขึ้น แต่ว่า Stochastic เอาหัวลงแล้ว จังหวะนี้พี่นัน อุ้ย ลงลึกเกินไป อยากให้มันยกขึ้นมาถึงตำแหน่งราคาปิดตรงนี้โอเค สวย โอ้โห พอเข้าออเดอร์เท่านั้นแหละ บอกว่าสวยเท่านั้นแหละ แก้ไขไม้นี้ยังไม่ทันเลยนะคะ ดูซิว่าจะ ลงมาให้เราได้หรือเปล่านะคะ คือซอยไม้เข้าไปอีกไม้หนึ่ง คิดว่าถ้าเสียก็ขอให้เสียน้อยที่สุดนะคะ แต่ถ้า ลงมาลึกกว่านี้ก็คงจะดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเสียก็ขอให้เสียน้อยที่สุดเนาะ ไม่น่ารอดนะคะ 4 วิสุดท้ายแล้ว ไม้นี้ก็แพ้ไปนะคะ โอเค โชคดีมากนะคะ แพ้แค่ 1.32 เหรียญเอง ถือเป็นความโชคดีของเรา โอเค ไปต่อนะคะ โหกราฟวิ่ง กลับขึ้นมานะคะ retest ล่างๆ ตรงนี้พี่นันซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ มองว่าเขาน่าจะไม่ผ่านแนวต้านเลยก็เลย เลือกซื้อลงนะคะ ในจังหวะที่กราฟพยายามที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะคะ retest ด้านล่างแล้วก็ กลับขึ้นไปหาแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่นันก็เลยคิดว่ามัน ไม่น่าจะ ทะลุแนวต้านขึ้นไปได้นะคะ แนวต้านด้านบนชั้นที่2นะคะ พี่นันตีไว้2เส้นเนาะ ก็ขอให้ปิดต่ำกว่าราคาที่เราเข้าแล้วกันเนาะโอเค4วิแล้ว โอเค ไม้นี้น่าจะชนะนะคะ สวยงาม ในตำแหน่งของ จังหวะนี้เป็น rejection ด้านบนแบบนี้น่าจะลงต่อได้นะคะ ซื้อลงต่ออีกไม้หนึ่งโอ้ย ได้ตำแหน่ง สูงไปนิดนึง ดูซิว่ากราฟจะพยายามลงมาให้เราหรือเปล่านะคะ มีการปฏิเสธราคาจากแท่งก่อนหน้าแล้วนะคะ เป็น โดจิหรือพินบาร์ ด้านบนนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะลงมาได้นะคะ แต่ว่ากราฟก็ยังลงไม่แรงนะคะ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยลงให้เราเลยด้วยซ้ำ โอ้ ไม้นี้แพ้นะคะ โอเค ไม่ยอมลงให้เรานะคะ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ถึงแนวต้านเลยทีเดียว จะทะลุขึ้นไปไหมเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะทะลุแนวต้านขึ้นไปได้นะคะ แต่ เขียวก่อนหน้าค่อนข้างที่จะปิดเป็นแท่งใหญ่แล้วก็สโตแคสติกตัดขึ้น พี่นันต้องแก้ไขนะเนี่ยโอ้ย ใส่อีกไม้หนึ่งก็ไม่ทันนะ โอเค ไม้นี้น่าจะแพ้นะคะ ก็ขอหยุดไว้ก่อนนะคะ น่าจะแพ้แหละ รู้สึกอารมณ์ไม่ดีแล้วนะ